ยี่สิบโลสาวปลาทูเอาถามแม่ก้าก่อน ปลาทูทำไมโดนหักคอ ครับท่านผู้ชมเขาดูเนื้อ อืม กรอบนอกนุ่มในเนาะ ตัวใหญ่ขนาดเนาะ
อืมเอาปลาดุกสอง อันนี้อันนี้แกง ปลาดุกเอาปิ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นเพื่อนท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ครับตอนบ่ายๆตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมง ผมก็หยุดพักงานครับรับจ้างดำนาไปหนึ่งวันนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาจ่ายตลาดกันครับซึ่งผมก็อยู่ที่หน้าวัดชัยพรมหมู่ห้า ตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ตรงนี้เขาก็ มีตลาด เย็นนะครับ ก็เริ่มขายตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในตลาด จะมีอะไรขายกันบ้างครับ นี่ครับวัดชัยพรม หมู่ที่ห้าตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ นี่ครับซุ้มประตูหน้าวัดครับ ด้านขวาของท่านผู้ชมก็เป็นตลาด ชัยพรมนะครับเป็นตลาดเย็นนะครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนซื้อก็กำลังจะเริ่มมากันนะครับเพิ่งบ่ายสองโมงครับ อากาศร้อนๆนะครับ ก็ตอนเย็นๆนะคนเยอะครับตลาดนี้นะครับ ครับไปตามหาทุเรียนภายในวัดก่อนนะครับจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ส้มโอ วันนี้เป็นฟักทองนะครับ ไข่หมดนะครับ
พอได้อยู่ครับพี่
ได้เนาะ ซ้อหาทุเรียนเนี่ย ตะกี้เขาบอกว่ามาทางไหนนี่เดี๋ยวครับ
ทางไหนนี่มันมีมีตั้งหน้านะ
ทางหน้าครับ
สื่อตันตั้งหลังตีไปนะ
อืม
ออกไปทางน้อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายมีทุเรียนขายอยู่
นี่เปิดท่าขายของเลยนะครับเนาะ
ครับ
สะดวกอยู่นะครับเนาะไม่ต้องไปข้างถนนมั้งเนาะ
โล่งดิ
อืม มันเก็บกะติครับนี่
ครับมีช่วยกะนี่กะบำรุง
กับบำรุงวัดเนาะ
ครับผม
อืมก็ดีอยู่ครับ ถ้าสมมติว่าถ้าขายมาก่อนก็มาลงก่อนได้หรือว่าจะได้ครับ หรือว่าตีประจำเลย
จองที่ประจำ
อ๋อจ้องตีประจำอย่างของไอ้นี่ก็ ทีนี้ก็ดูต่างลงมาถึงก็วางลงเลยเนาะครับเนาะคนอื่นก็มาไม่ได้เนาะ อืมดีอยู่ครับเนาะอย่างน้อยก็เต็มหมดแล้วครับนี่ ตะกี้พ่อค้าข้างในวัดบอกว่ามีอยู่ที่หน้าวัดนะครับอ่ะ เราก็พยายามเดินตามหาอยู่นะครับ เล็งๆก็ยังไม่เห็นนะครับ อ๋อครับเจอแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอแล้วเจอแล้ว ทุเรียนหมอนทองร้อยห้าสิบบาท ครับร้านผลไม้ครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับทุเรียนหมอนทองร้อยห้าสิบบาท นะครับลองดูครับดูถามพ่อค้าดูนะครับ ทุเรียนอะไรนะครับ ร้อยห้าสิบเหรอครับ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ ลองชั่งดูแล้วครับ
เป็นได
ลองลูกนี่พอเนาะครับเนาะ ลูกใหญ่นี่ประมาณกี่กิโลครับ
อันนั้นซุปหอมเจ้า
เท่าไหร่ครับ
อันนั้นมันหอม
งอมไก่เลย
เจ้า อันนี้สองกิโลขีดสองขีด สองจุดสอง สามร้อยสาม
เท่าไหร่นะครับ
สามร้อยสามสิบ
ลูกนี่นะครับ
เจ้า
ผ่าให้เรียบร้อยนะครับอะไรครับ
แหกเนาะ
ครับ สองสองกิโล
สองกิโลสองขีด
สองกิโลสองขีดนะครับเนาะ
สามร้อยสามสิบ
นะครับเอาลองแก้ลูกนี้ดูครับ นี่แหละครับที่เป็นนั้นนี่แหละครับ
ไหนเจ้า อันไหน
อันกี่บาทครับ
อันนี้
ครับ
ร้อยห้าสิบเออร้อยสาว
ร้อยสาวหรือสองอันนั่นนะครับอันละร้อยร้อยสาว
อันละร้อยสาว
ครับแม่ค้ากำลังจะเฉาะทุเรียนนะครับ ผมขอพอไหนได้ครับ แง้มน้อยๆมาละ นั่งๆเล็กก็ได้ครับ <laughs> มันน้อยมาละ นี่พอพอเนื้อมันเนาะเป็นยังครับเดี๋ยวผมไปกินเอง นี่ครับท่านผู้ชมเขาดูเนื้อ อืมกรอบนอกนุ่มในเนาะ
เจ้า
นี่กรอบนอกนุ่มในชอบหมดเลยครับชอบไข่หมดนะครับวันนี้
ได้เลย
นี่เลยเนาะ
เอาออกเลยเลยเจ้า แค่แงกมันมาได้
เออง่ายๆหมดเลยครับเดี๋ยวผมไปแก้ที่บ้านครับ เดี๋ยวไม่กล้าใส่ใส่ถุงทั้งลูกเลยก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ลูกใหญ่ด้วยประมาณกี่กิโลครับนี่ ห้าโลมันก็ถึงเหรอ
สามลูกปลาย
สามโลไป
เจ้าแต่มันชุบหอมอยู่นะ
งงงอมกลมเละเนาะ
เจ้าเละ
ถ้าเละมันจะมันบกกรอบนอกเนาะ บกกรอบนอกก็ บ่มีอรรถรสในการกิน <laughs> ครับกล้วยสามสิบยี่สิบห้ามีครับ ร้านนี้ก็ขายผลไม้นะครับ มาตองนี่โลกี่บาทครับ โอ้แกนใหญ่ขนาด อืม ปุยฝ้ายเนาะ ของผมจะได้นะครับ สามร้อยสามสิบครับเดี๋ยวรอกันนะครับ วางกล้องก่อน สามร้อยสามสิบครับ นะครับเดินดูภายในตลาดก่อนครับ รองเท้าคู่ละห้าสิบบาท
คู่ละห้าสิบจ้า
นะครับเดี๋ยวมาดูสักครู่นะครับ ไข่หมดนะครับ
เจ้าหมดเจ้า
คู่ละห้าสิบบาท ครับอาหารทะเลครับ ข้างในก็รู้สึกจะว่างๆนะครับจะมีอยู่แต่ข้างหน้านะครับ ขายจะได้ครับแม่ นี่เป็นนี่ถุงถุงโลเหรอครับ มาทวนก็นี่ชื่อมัน
ตัวและเธอเหลียงเจ้า
ถั่วเละ ถั่วเละแล้วก็ถั่วไม่เละ <laughs> นี่ถุงเหรอครับเดี๋ยว ครับเก็บไว้ผมถุงนะครับเดี๋ยวผมเอาเก็บไว้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปกั้มก่อน ครับ โอ้ย อยู่อาหารทะเล หอยแครงจะได้ครับ
หอยแครงร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ นี่นี่เป็นถุงแล้วครับ
ถุงสี่สิบบาทสามถุงร้อยเจ้า
ถุงหนึ่งโลหนึ่งก็เดี๋ยวจะได้ครับ ผมขอยกพอกำนะครับ
มาใหม่ครับ
นี่ไม่ได้ลวกเลยเนาะ อ๋อผมนึกว่ามันลวกแล้ว ไม่ดิบแล้วครับ ผมเอาสองถุงครับ ครับ หอยแมลงภู่
แปดสิบบาท
แปดสิบเก็บไว้ให้ผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเดี๋ยวผมเอานะครับ ครับ ที่ได้อันถั่วได้ละหอยแคหอยนี่ละ
ใส่น้ำแข็ง
ครับครับ ได้หอยแมลงภู่แล้วครับสองถุงครับท่านผู้ชม ข้าวโพดข้าวโพดมันพ่อข้าวสาลีกับมีเนาะแม่เนาะ ข้าวโพดหรือว่าข้าวสาลีนี่ ข้าวเหนียวเลย <laughs> ไปขายบ้านผมมาคนเอาข้าวสาลีข้าวโพด เหม็นเดียวกันก็ อันเดียวกันเนาะ อันนั้นกี่บาทไหม
น้ำสาวบาท
สาบาทผมถุง สามบาทเพราะอันปุ้นเนอะครับหอยเดี๋ยวผมจ่ายหนึ่งร้อยเลย เอาไว้ตัวหอยก็ได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้หนึ่งร้อย เดี๋ยวผมเมาเนอะ ไหนครับ
ไก่ก็ปะทูไข่ข้าวกล้องเอาไปลงที่ไหนนี่
ไก่ก็ปลาโถมกินมันแล้วนะครับ
เออถ่ายแบบถ่ายได้เจ้าเข้ากล้องได้
ว่าผมกินมันแล้วเนี่ยปลาไข่เขาไก่ <laughs> โอ้ไม่กล้าไข่หัว ว่าไก่ก็ปลาทู นะครับ อันนี้ อันก็ แพ็คละสาวเนาะหรือว่ายี่สิบ มันหาว่าสาวเนาะ ยี่สิบหรือว่าสาวปลาทูเอาถามแม่กล้าก่อน ปลาทูทำไมโดนหักคอ
เจ้าของมันหักอ่ะ
เออเพราะเจ้าของมันหัก หรือว่าเฮ้ยบ้านผมหรือไอ้ง่ม <laughs> เออ บอกของว่าไอ้ง่มนี่ป้าสะดุ้งวะนะ ครับไข่หมอนครับวันนี้ครับ อืม
ต้องขายตัวแรง
นะครับเมื่อนั้นผมออกมาเดือนนะครับ
ไปเลยเลย
นะครับ
เออไฟนะก้างไก่ ไข่ป๊อกไก่ไฟนะก้างไก่
<laughs> ไม่กล้าไกลครับเดี๋ยวผมเดินพอนะครับ เดี๋ยวผมเอานี่หนึ่งร้อยเนาะ นี่ครับข้างถนนก็มีนะครับ โอ้ปลาตัวใหญ่ขนาด เจอปลาครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ขนาดเนาะแม่เนาะ
ตัวใหญ่เจ้าแปดสิบบาท
สิบบาท ไข่แล้วเปิดขายจะได้ครับ
ไข่สิบเช้าสามสิบห้าสิบ
ไข่ปลานะ สามขีดห้าสิบ นะครับ ปลากำลังมาลงครับ เดี๋ยวดูไข่ปลาครับ นี่เรียกว่าปลานะครับแม่นี่ปลาลมควันแหละ
อันนี้เป็นปลาแดดเดียวเจ้า
ปลาเด็ดเดียว
อันนี้ของจันสม
อืม
อันนี้ของมะเร็ง จันสมพักติ๊กของมะเร็ง จันสมสี่ตัวฮะ จันสมห้าตัว
เนี่ย เออเอาใครนี่แหละ ตัวนี้แหละ
ตัวใหญ่ขนาดเนาะ
อืมเอาปลาดุกสอง อันนี้อันนี้แกง ปลาดุกเอาปิ้ง
นี่แกงล้ำขนาดนี้ แกงอร่อยปลาช่อน ครับรอลูกค้าซื้อก่อนครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะดูไข่ปลาครับ
เอาแบบ
ขายปลานะ ขายอยู่ไหน
ร้อยหกสิบห้า
ฮะ
ร้อยหกสิบห้า
อยู่ไหน เฮ้ย
จ้าจ้าเอารถนั่งเหรอพ่อ
ครับรอคิวครับ แม่ ผมเอาไข่ปลาครับ ไม่ไม่เก็บว่าแม่ขายจะได้ครับ
สามขีดห้าสิบ
เอาครับเอาสามขีดครับ
ห้าสิบบาท
ครับสามขีด ทั้งใจทั้งแถมเลยนะครับแถมก็ เอาใส่จับเบ้เลยวะอัน <laughs> ห้าสิบบาทนะครับ อ่าครับไปเอาของที่ฝากไว้ก่อนนะครับ ไม่กล้าครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โหนั่นมาทัวร์แล้วกี้
ฮะ มาโทษยัง ต้องบอกแก้ตัวซื้อ
เออมาทัวร์แนวทัวร์ก็ทัวร์แล้วทัวร์เลยอย่างนี้
ตัวแรกตัวไปหันติ้วมานะ
บอกเฮ้ยหมดฝากด้วยนี่นะ
บอไปจีมี
โอ้มีเลย
เออตัวติ้วมา
เอาละ บอกเฮ้ยไม่กล้าฝากไว้ตัวนี้นะ
เอามากล้าบอกมาแต่กล้า
ไม่กล้ามาเลยเนาะ เอาละลืมหมด ไม่กล้าไกลไปกันเนอะ <laughs> ลบอยู่ไรป่ะนี่กะ
อยู่ที่ไหนนี่
ผมอยู่มันก็นะครับ
ใจเพ่ใจเพ่
เพ่ครับยาย มาทวงตีเจ้เพนเนอร์ ท่านผู้ชมครับ ที่พาท่านผู้ชมมาจ่ายตลาดนัดเย็นของบ้านชัยพรมตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ผมก็จะกลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับรักทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ